OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าเดมเบเล่นะครับผมอุสมานเดมเบเล่ร่าง Big Time ร่างแรกนะครับซึ่งเป็นการ์ดใหม่ด้วยมันเหมือนเป็นร่างที่ ออกแนวผสมกับ Showtime นิดๆนะครับแล้วก็มีฟอร์ม B เป็นหลักนะฮะ อุสมานเดมเบเล่ร่างนี้นะครับทุกคนแม่งอาจจะตกใจมากว่าทำไมแม่งค่าพลังมันแค่104นะครับโอ้แต่มันโคตรเก่งเลยทุกคนผมว่ามันเก่งมากเลยนะ อุสมานเดมเบเล่นะครับร่างนี้นะครับอายุ27 ปีนะครับสูง178ผมว่าถือว่าสูงนะก็แต่ว่าด้วยความที่ตัวเล็กผอมบางเนาะแล้วเล่นเป็น striker ด้วยนะครับมันก็เลย ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมทำได้ overall สูงสุดได้104นะครับผมก็ลงไป16 เกมอ่ะซัดยับเลย27 กว่าลูกนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะตัดเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าลูกยิง แบบดีๆมันเยอะนะครับผมก็เลยไม่รู้จะเอาคลิปไหนลงก็เลยแม่งเอาเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้ถ้าหากว่าชอบเป็นแบบไฮไลท์นะครับไฮไลท์เอาแบบเอาลงเยอะๆอย่างนี้แบบนี้ก็ หลายๆช็อตก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้ตัดแบบนี้ต่อนะครับ อุสมานเดเบเล่นะครับสไตล์ goal poacher นะครับถูเล่นหน้าได้หมดเลยนะครับเหลือแค่หน้าต่ำนะครับก็ไปเพิ่มให้เขาเอานะครับส่วนค่าพลังนะครับ มากสุด104นะครับ overall ของเขานะครับ เป็นตัวที่ค่าพลัง overall น้อยมากนะครับเป็น Big Time ที่เขา overall น้อยเดี๋ยวนี้ผมคิดว่า Big Time น่าจะพลังน้อยลงเยอะแล้วนะครับแล้วก็ค่าเล่นเกมรุกนะครับเป็นกองหน้ายังไงให้มีค่าเกมรุกแค่85นะครับ ball control นะครับ89นะครับ dribbling 91อันนี้คือเพิ่มขึ้นมานะครับจากตอนแรกมันประมาณ80นิดๆนะครับ88 89นี่แหละ แล้วก็ tight possession นะครับ85นะครับคือค่าพลังเลี้ยงบอลตรงนี้ไม่เยอะเลยนะครับแต่ตัวมันคล่องมากนะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวนะครับ77 76จบสกอร์93นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ striker นะครับก็เลยได้แค่นี้ ค่า curve นะ88นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับจุดเด่นนะครับผมความเร็ว99นะครับ speed ต้น100นะครับยิงแรง90แล้วยิงโคตรแรงอ่ะยิงแรงแค่90อ่ะพูดเลยว่ายิงแรงมาก ค่าจำ73นะครับแล้วก็ค่าความแข็งแกร่ง68นะครับอยากขึ้นสัก70เนาะแต่ก็ไม่ได้ทำ balance 100นะครับแล้วก็ stamina 92เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ very high เลยคือแบบ ถนัด2เท้าแบบ จะๆเลยคือ 2 เท้าเน้นๆเลยนะครับ booster นะครับที่ผมแนะนำมีอยู่2ตัวนะครับ Agility กับ Striker นะครับ ซึ่งถ้า Striker ก็จะมีวิธีอัพอีกแบบหนึ่งส่วน Agility ก็ต้องอัพแบบผมนะ ถ้าอยากได้104นะครับ แต่ต้องเป็นโค้ช อินซากิกับเบเคนบาวเออร์นะครับ พวกโค้ช108ไอพวกโค้ช89เท่านั้นนะครับ ถึงจะ ขึ้น104ได้นะครับ สกิลที่ให้มานะครับ Double Touch Chop Turn Capital Turn Sole Control นะครับ Acceleration Burst นะครับ Long Range Curler Dribbling Shot นะครับ โอ้ First Time Shot ก็เป็นพวกสกิลยิงประมาณ 3 สกิลเนาะ แล้วก็ Two Passing สกิลจ่าย Pinpoint สกิลจ่ายนะครับ ก็หา Fighting Spirit ให้เขานะครับ แล้วก็ นี่ผมคิดว่ามันต้องมีคุณ Long Range Shooting นะครับ One Touch Pass นะครับ แล้วก็ คิดว่าสกิลอื่นแล้วแต่ชอบนะ ผมจะหาฟิแฟบให้เขานะครับ แล้วก็ใส่Marseille Turn เพิ่มเข้าไป ก็เป็นตัวที่มันคล่องนะครับ มันควรจะเล่น double touch แบบ special นะครับส่วนวิธีการอัพอันนี้สำหรับสาย booster Agility นะครับ ก็ 9 6 12 9 4 นะครับ ส่วน booster ของStriker นะครับ มันปรับได้เยอะนะครับ ก็ คล้ายๆกันก็ได้อยู่นะ แต่แค่อาจจะ ลด speed ต้นลงแล้วก็ไปเพิ่ม speed ธรรมดานะครับ เพราะว่า Striker มันไม่ได้บวก speed นะครับ ส่วน Tactic Coach นะครับผมก็ Anchoring นะครับ แล้วก็ Counter Target นะครับ เน้นๆไปเลยคือแบบ ให้เล่นเกมรุกจ๋าไปเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู rank กันดีกว่านะครับ ก็ ทุกคนเวลาเล่นเกมนี้เหงื่อออกนิ้วกันไหมผมเนี่ยเป็นตลอดนะครับ ผมก็เนี่ยมีของมาแนะนำนะครับ เป็น ถุงนิ้วนะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับไอถุงนิ้วตัวเนี้ยมัน 25 บาทเองทุกคนก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้ใต้คลิปเนี่ยลองไปสั่งได้นะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะว่ามันใช้ยังไง มันมีมา 2 อันทุกคน ก็คือจริงๆอ่ะผมเล่น PES ผมใส่ตลอดเพราะผมเป็นคนเหงื่อออกนิ้ว แล้วก็มันจะจอเปียกแล้วกดไม่ไปนะครับ ก็วิธีสวมก็สวมแบบนิ้วสองข้างนะครับ แต่ผมเวลาเล่นผมจะใส่ข้างซ้ายที่ควบคุมอนาล็อกเป็นหลักนะครับ ก็เวลา touch จอนะครับเห็นไหม มันจะไม่มีเหงื่อนะ มันซับเหงื่อได้ดีมากนะครับ มันจะช่วยเราเล่นได้ลื่นขึ้น แล้วมันก็ทำให้เราชนะได้นี่ไง ก็ยิงไปเรียบร้อยนะครับ ก็ใครอยากสั่งตามผมก็ไปกดตะกร้า Shopee ด้านล่างเนี่ยนะครับใต้คลิปนี้นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้นะ ก็ ไปดูกันได้นะครับผมไป เดี๋ยวเราไปลุย rank กันต่อดีกว่านะครับ let's go มาครับผม อันนี้นะครับผมเป็นไฮไลท์ช็อตแรกนะครับ ตัดมาจากการลง rank นะครับแล้วลากมาให้ที่เอเดนอาซาอาสาปาดกลับมาเดมเบเร่ดึงจังหวะหนึ่งแล้วปั่นนะครับโอ้โหโคตรผิวอ่ะนะครับเขาเร็วมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมลากมาถึงจากเส้นหลังครับเป็นเกมสวนกลับ ให้มาทางด้านของเอเดนอาซาอีกแล้ว อาซาดีดมาอุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่ไปเอง Acceleration Burst double touch หนึ่งทีแล้วก็ลากเข้าในลากเข้าในอย่างคล่องอย่างคล่องอย่างผิวอ่ะโอ้โห ใครก็ได้หยุดเดมเบเล่ผมทีนะครับโอ้โหแล้วเป็นเกมสวนกลับอีกครั้งหนึ่งครับมาทางด้านของเดมเบเล่คืนมาที่อาซาแทงช่องขึ้นมาอุสมานเดมเบเล่วิ่งแซงมาหมุน turn หนึ่งทีแล้วกดปั่นโค้งๆก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงโคตรดีนะครับเดมเบเล่นะครับคล่องจัดๆเลยนะครับ วันนี้ครับบอลยาวขึ้นมาครับ แล้วเป็นเกมสวนมาจังหวะนี้พลิกแล้วลองปั่นดูครับ ใครบอกว่าไม่แข็งครับแข็งแค่ 96 แต่ balance มัน 100 นะครับผมมันก็มีแบบเบียดบังดีนะเวลาจังหวะยิงนะ balance ดีก็ยิงดีด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนเบียดก็ยังยิงดีได้นะครับลูก้าโมดริชครับแทงช่องขึ้นมา เดมเบเล่โอ้โหโคตรเร็วแล้วจังหวะนี้โอ้โห ว่ามันเร็วจังหวะมันกระชากหายเลยครับ แล้วลูกนี้ครับโดนสวนขึ้นมาสวยแล้วแทงทะลุช่องขึ้นมาเป็นอุสมานเดมเบเล่หลุดเดี่ยวครับโอ้แล้วกระชากก็หายเลยครับลูกนี้ดึงหนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มๆครับ โอ้เก่งจัดเลยนะอุสมานเดมเบเล่ครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเก่ง เกมที่แบบสวนกลับแบบนี้นะครับผมมาแล้วครับผมหลุดมาอย่างนี้อุสมานเดมเบเล่ดึงล้อหนึ่งทีครับแล้วจังหวะนี้ Acceleration Burst มาโอ้โหติดว่ะ ติดอยู่แล้วจังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาบ้างครับแล้วจิ้มได้วี เอล่าจ่ายมาให้ที่ทางด้านของลุดกุลิตครับลุดกุลิตลองยกขึ้นมาอุสมันมงไม่ได้กุลิตดีออกไปแล้วจังหวะนี้จ่ายอุสมันเดเบเล่หักยิงลูกนี้ โหดเกินครับอุสมันเดเบเล่ฮะ จังหวะเป็นส่วนใหญ่นะจะเป็นจังหวะสวนกลับที่เขาทำได้ดีนะครับโอ้แล้วจังหวะนี้ออกมาให้ที่เนย์ม่าร์ครับ
Really prove productive?
ดึงล้อหนึ่งทีแทงช่องสวยและเดมเบเล่พลิกลูกนี้โอ้โหมุมบนเปิดจัดๆเลยนะครับ เป็นตัวที่ค่าพลังความคล่องตัวน้อยแต่ว่าคล่องมากนะครับมาดูสูตรเปิดมุมกันบ้างครับหักมาลูกนี้แล้ว double touch กดเสาแรกครับโอ้โห ไม่ต้องหลอดม่วงก็คมได้ครับ เข้ากลางมาครับเดมเบเล่จังหวะโอ้โหกระชากหลุดมาลูกนี้แล้วกดหลอดม่วงโอ้โหบอลพุ่งเป็นไฟครับ ตอนแรกจะใช้ Acceleration Burst ไม่ติดครับกลายเป็นกระชากหาจังหวะก็สวยไปอีกแบบนะครับจังหวะนี้โอ้ยยังเนี่ยอย่างผิวอ่ะอย่างผิวกดหลอดม่วง คมเกินจานโอ้เอาเรื่องเกินอย่างคมอ่ะแล้วจังหวะได้สวนกลับมาแบบนี้ครับอุสมันเดเบเล่ได้ควบมาแล้ว turn หนีปุ๊บหมุนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับใช้หมากซวย turn มาเรียบร้อยอีกครับปั่นโค้งๆไปครับ โอ้ปั่นดีนะครับอุสมันเดเบเล่ทั้งปั่นทั้งยิงหลอดม่วงนะครับโอ้ตัดสวยครับเวล่า แล้วดูเอจ่ายมาเดมเบเล่ double หนึ่งทีแล้วปั่นนิ่มๆครับ บอกเลยว่าเก่งจริงครับใครที่ อยากได้กองหน้าพลิ้วๆเร็วๆก็แนะนำเลยครับอุสมันเดมเบเล่ครับดูเอครับ ปาดกลับมาอุสมัน double หนึ่งทีกดหลอดม่วงโอ้โห ไอ้ซัดหน้ากรอบเต็มๆนี่ใส่สกอร์รอได้เลยครับ มาอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเดมเบเล่โดนตัดไปครับแต่ว่าเพื่อนไปเก็บมาได้ครับเนย์ม่าเดมเบเล่ 1-2 แล้วจังหวะนี้แทงช่องขึ้นมาอุสมานเดมเบเล่เจ็บนิ่มๆไปครับโอ้ย ช็อตนี้ครับเดมเบเล่ฮะโอ้โคตรเอาอ่ะนะครับยิงไม่กี่ลูกไม่รู้นะเป็น10อ่ะ ดูอีกแล้วครับ ดูให้กุลิตครึ่งรอครับเนย์ม่าแทงช่องขึ้นมาให้ทางด้านของอันเดเปโลแล้วเดมเบเล่โฉบมาข้างหน้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้หาช่องดีจัดๆนะ ค่าหาช่องแค่85นะครับแต่ว่าเล่นจริงหาช่องดีกว่าในค่าให้มาเยอะเนี่ยดูดิเนี่ยมันหาช่องดีเหลือเกินครับล้นปั่นดีด้วยนะครับโอ้อย่างคมอ่ะ ใครไม่มีกองหน้าเร็วๆจี๊ดๆนะครับ feel แบบคล้ายๆเอโต้เลยนะครับแล้วจังหวะนี้ Acceleration Burst กดหลอดม่วงโอ้โห บอลมันมุดนะครับผมแล้วจังหวะนี้คือแบบ skill ของเขานะ Acceleration Burst skill พิเศษนะครับ ใครใช้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวรอเลยครับผมสอนแน่ครับแล้วจังหวะนี้พลิกมาแล้วเดมเบเล่หมุนลูกนี้ก็ปั่นนะมันทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดตัดได้ครับดูเว้กุลิตแทงมาอุสมานเดมเบเล่กดหลอดม่วงเสาแรกครับโอ้บอลพุ่งเป็นไฟครับ คมเกินนะโอ้โหเดมเบเล่ครับ
It only took seconds to score.
มันไม่แข็งก็จริงนะแต่ว่า balance มันทำให้เวลาบังบอลหรือว่าเวลาพลิกมันล้มยากนะครับแทงขึ้นมาเอ้าทะลุอย่างนี้โดนนี่ครับผมเดมเบเล่เก่งเกินว่ะทุกคน อย่างสุดอ่ะ นี่ตัดสวยครับแล้วแทงขึ้นมากุลิตปาดเดมเบเล่ยังถึงจิ้มสวยครับเดมเบเล่ยังได้อยู่แล้วเดมเบเล่พลิกมาลูกนี้ใช้ความผิวความคล่องความคล่องอู้ผิวคล่องผิวอู้ เก่งอ่ะเก่งเกินอ่ะทุกคนแม่งตัวนี้มันสุดๆเลยว่ะ มันเร็วอ่ะเร็วแบบคล่องๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปรีวิวอุสมานเดมเบเล่นะครับสำหรับ คะแนนผมให้9เต็ม10นะครับเรื่องความแข็งแกร่งมันน้อยไปหน่อยแล้วก็ เรื่องความ ชนไม่ค่อยดีนะครับโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับลาไปก่อนครับผม